เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จออกณพระตำหนักเปี่ยมสุข วังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบก และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พุทธศักราช 2557 ที่พลเอกประยุทธ์ทูลเกล้าก่อนหน้านี้ และพระองค์ทรงลงพระปรมาภิไธยแล้วสำหรับเนื้อหาในรัฐธรรมนูญดังกล่าวมีทั้งสิ้น 48 มาตรา โดยมีเนื้อหาที่น่าสนใจ คือในมาตรา 35 ที่มีการวางกรอบว่าคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญต้องจัดทำรัฐธรรมนูญให้มีเนื้อหาครอบคลุมเรื่องต่างๆ 10 ข้อ จากนั้นคสช.ก็ได้เปิดแถลงข่าวชี้แจงความเป็นมาและรายละเอียดของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม โดยนายวิษณุเครืองามที่ปรึกษาคสช.บอกว่ารัฐธรรมนูญชั่วคราวฉบับนี้ซึ่งเป็นฉบับที่ 19 จำเป็นต้องวางหลักการบางอย่างให้เข้มงวดกวดขันยุ่งยากและว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้จะเป็นต้นทางของแม่น้ำทั้ง 5 สาย สายที่ 1 คือการเกิดสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.มีสมาชิกไม่เกิน 220 คน พระมหากษัตริย์จะแต่งตั้งขึ้นตามคำแนะนำของคสช.จะไม่มีการสมัคร แม่น้ำสายที่ 2 คือคณะรัฐมนตรีหรือครม.มี 35 คนรวมนายกรัฐมนตรีด้วยเป็น 36 คน ซึ่งจะเป็นข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจก็ได้ แม่น้ำสายที่ 3 การแต่งตั้งสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.มีสมาชิกไม่เกิน 250 คน แม่น้ำสายที่ 4 คณะกรรมการสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติสรรหาผู้มีความสามารถเลือกมาจังหวัดละ 5 คน ส่งให้หัวหน้าคสช.พิจารณาเหลือจังหวัดละ 1 คน รวมเป็น 77 คน ส่วนที่เหลือสรรหาอีก 173 คนจากทั่วประเทศโดยห้ามสมัครเอง ต้องมีองค์กรนิติบุคคลหรือสถาบันการศึกษาเป็นผู้เสนอชื่อเข้ามาองค์กรละ 2 คน แบ่งเป็น 11 ด้าน กรรมการจะสรรหาไม่เกินด้านละ 50 คน เพื่อไปรวมกับ 77 คนจาก 77 จังหวัด รวมเป็น 250 คน ทั้งนี้ผู้ที่จะเป็นสบช.ไม่ได้มีข้อห้ามว่าห้ามเป็นกรรมการในพรรคการเมืองแต่อย่างใด และไม่จำกัดว่าจะมาจากอาชีพไหน และแม่น้ำสายที่ 5 คือคสช.รัฐธรรมนูญกำหนดให้คสช.ยังคงอยู่ต่อไป เพียงแต่อาจเพิ่มจำนวนจากที่มีอยู่ปัจจุบัน 6-7 คนเป็นไม่เกิน 15 คน ด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคสช.กล่าวในรายการคืนความสุขให้คนในชาติ ทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม โดยยืนยันว่าเรื่องรัฐธรรมนูญชั่วคราวจำเป็นต้องกำหนดอำนาจหน้าที่แต่ละฝ่ายให้ชัดเจน สำหรับความเคลื่อนไหวของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี หลังคสช.อนุญาตให้เดินทางไปต่างประเทศระหว่างวันที่ 20 กรกฎาคมถึง 10 สิงหาคม ตามที่นางสาวยิ่งลักษณ์ร้องขอ โดยเมื่อคืนวันที่ 23 กรกฎาคมนางสาวยิ่งลักษณ์ก็ได้เดินทางไปกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส พร้อมกับเด็กชายสุภเสกอมรฉัตรหรือน้องไปบุตรชาย และผู้ติดตามอีกจำนวนหนึ่งโดยสายการบินไทยเที่ยวบินที่ TG 930 เพื่อไปฉลองวันเกิดพันตำรวจโททักษิณในวันที่ 26 กรกฎาคม อย่างไรก็ตามเป็นที่น่าสังเกตว่าการเดินทางครั้งนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ขนกระเป๋าเดินทางไปด้วยมากถึง 15 ใบ ท่ามกลางความสงสัยของหลายฝ่ายว่านางสาวยิ่งลักษณ์เดินทางไปแล้วจะกลับมาหรือไม่ ทีมข่าวการเมือง Spring News รายงาน